สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคลับเงินล้านคลับแห่งความสำเร็จกับแนวคิดและหลักการทำงานธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จค่ะโดยทางรายการของเรานะคะจะเป็นการนำผู้นำเงินล้านนะคะมาพบปะพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดทัศนคตินะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่ต้องการเป็นผู้นำเงินล้านนะคะและในวันนี้นะคะดิฉันได้มานั่งกับผู้นำเงินล้านของบริษัทโมรินดาเวิลด์ไวด์ประเทศไทยจำกัดเราจะมาคุยแนวคิดและหลักการทำงานของท่านทั้งสองคนนี้กันค่ะ ขอเชิญพบกับคุณชาติชายและคุณสุนันทา ธนสารเดชาชัยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะขอสอบถามนิดนึงเกี่ยวกับความเป็นมานะคะก่อนที่จะมาเริ่มต้นทำธุรกิจกับโมรินดาเวิลด์ไวด์เนี่ยค่ะว่าเป็นมายังไง
อ๋อ
เอาคุณ
ก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
คุณสุนันทาก่อนค่ะ
ค่ะ พอจบการศึกษาทางด้านการตลาดที่ธรรมศาสตร์นะคะ ก็ หลังจากนั้นก็ทำงานประจำเหมือนเพื่อนๆคนอื่น ก็ทำงานอยู่ในบริษัทในเครือปูนซีเมนต์ไทยค่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่ในเครือปูนซีเมนต์ไทยแล้วคุณชาติชายล่ะคะ
ก็หลังจากจบการศึกษาจาก มหาวิทยาลัยเกลิก ก็มาเข้าสู่ธุรกิจ เวชภัณฑ์บริษัท
อืม
เอฟ อี Zurich ซึ่งเป็นบริษัทของ ประประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งมาตั้งสาขาอยู่ในประเทศไทย
อืมแล้วมารู้จักกับบริษัทโมรินดาโมรินดายังไงคะ
ก็เริ่มต้นเครือข่ายโดยการ บริษัทแรกก็เป็นบริษัท ยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีมากกว่า ยี่สิบห้า ปีที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ก็โดยการแนะนำจากเพื่อนที่ทำงานให้เข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย ตอนนั้นก็ยังใหม่มากยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเพราะสมัยเรียนอยู่ก็ไม่มีนะคะไม่มีการสอน
อืม
นะคะเป็นธุรกิจทั่วๆไปแต่ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย
อืม อ๋อก็คือแต่เดิมมาก็คือยังไม่ได้มีความรู้หรือว่าอ่าเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเครือข่ายแต่อย่างใด
ค่ะ ค่ะเพื่อนก็แนะนำ เราก็เริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มเริ่มทำ
อ๋อ อื
เพราะตัวเองนี่จริงๆก็
ม
ไม่อยากเป็นลูกจ้าง
อ๋อก็คือโดยส่วนตัวเลย
<laughs> อยากทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ค่ะแล้วทางคุณชาติชายล่ะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ในวงการ ลูกจ้างเป็นเวลายี่สิบ
อ๋อ
กว่าปี ซึ่ง
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน อยากจะมีอิสรภาพ
ค่ะ
ให้กับตัวเอง โดยที่ว่าหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ได้ทั้งเงินทั้งเวลา
อืมแล้วเกิดความประทับใจเกี่ยวกับตัวบริษัทยังไงคะถึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับทางโมรินด้านะคะ
เมื่อเมื่อเราได้ศึกษาค่อยๆศึกษานะคะ พอทำธุรกิจในบริษัทแรกๆนั้นนะนะคะเครือข่ายแรกๆนั้นสักสองปีก็ประสบความสำเร็จ นะคะระดับหนึ่งเรียกว่า รายได้ที่ได้ก็ดีกว่า นะคะดีกว่าทำงานประจำก็เลยลาออก
ค่ะ
ค่ะลาออกแล้วก็พอหลังจากนั้นทำมาอีกระยะหนึ่งได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายบริษัทโมรินด้าเมื่อตอนที่โมรินด้าเข้ามาประเทศไทยใหม่ๆเมื่อประมาณสิบสี่ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม อื
ค่ะเรียกว่าออฟฟิศนี่
ม
ยังกำลังตกแต่งอยู่เลยนะคะก็ได้มีโอกาส
อืม
ตอนนั้นก็โดยการแนะนำของเพื่อนในเครือข่ายด้วยกัน
ครั้งแรกที่เรามารู้จักกับโมรินด้าและทำธุรกิจ มีความยากง่ายยังไงคะคือเราต้องมาทำอะไรก่อนแล้วก็มีแนวคิดที่จะ ตั้งเป้าเป้าหมายที่จะทำธุรกิจอย่างนี้ยังไง
เนื่องเนื่องจากตอนที่มาร่วมงานกับบริษัทโมรินด้าเนี่ยนะคะก็อยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาได้สิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
เคยเคยทำธุรกิจมาก่อน
เราก็ค่ะเราก็ เริ่มที่จะเข้าใจ แล้วก็วิธีการทำงาน ในธุรกิจเครือข่ายได้ได้ถ่องแท้มากขึ้น
อื
นะคะบวกกับเพื่อนที่มาด้วยกัน
ม
เราก็ต่างคนต่างมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายค่ะ แล้วก็ในเมืองไทยเนี่ยนะคะถ้าสมมติเป็นบริษัทใหม่ๆโดยเฉพาะเรามีสินสินค้าที่เป็นอาหารเสริมแบบน้ำเป็นบริษัทแรก
อืม
ก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นกันมากค่ะ ธุรกิจก็เลยขยายเติบโตอย่างรวดเร็ว
อืม
นะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ เนี่ยค่ะขวดแรกเนี่ยค่ะอันนี้ค่ะเป็นขวดแรก
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นอาหารเสริมส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปของเม็ด นะคะ
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นอาหาร
เป็นเม็ดแล้วก็ไม่มีรสชาติ เราก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปเต็มคอเนี่ยค่ะ <laughs> ถ้าจะทานหลายอย่างใช่ไหมคะแต่พอเป็น แบบน้ำเนี่ยก็เป็นอะไรที่ที่ตื่นเต้นกันแล้วก็ ผลที่ออกมาจากการดื่มเนี่ยก็แสดงผลได้ชัดเจนรวดเร็ว คนก็
อืม
ยิ่งเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราตอนนั้นบูมมากค่ะ
ก็ถือว่าตอนนั้นโนนิถือเป็นสินค้าที่ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพแล้วก็อีกอย่างคือบำรุงร่างกาย
ใช่ค่ะ มากๆเลยแล้วก็
ค่ะ
โมรินด้าเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านอาหารเสริมที่เป็นน้ำรายแรกเลยรายแรกของของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
อืมรายแรกถือว่าเป็นรายแรกด้วย อืม ค่ะแล้วทางคุณชาติชายล่ะคะ
อืม
เกี่ยวกับด้านไหนครับ
เกี่ยวกับเรื่องอ่าแนวคิดของการทำธุรกิจโมรินด้านะคะหลังจากที่ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจแล้ว
ก็มองว่าโมรินด้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ มีคุณภาพยอดเยี่ยมมาก เพราะว่าตัว ผลโนนี่เนี่ยเป็นตัว ผลโนนี่ซึ่งมาจากเกาะตาฮิติ
อืม
ซึ่งเป็นผลที่ อุดมสมบูรณ์จาก น้ำ ดินภูเขานะครับทุกอย่างเนี่ยรวมแล้ว เอามาผลิตเป็นตัวน้ำโนนี่ซึ่งได้ประสิทธิภาพก็เลยมั่นใจว่าสินค้าดีก็สามารถช่วยคนได้นะครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ช่วยได้จริงๆนะคะ ในสมัยนั้นเรียกว่า สุขภาพของคนที่ได้มีโอกาสดื่มน้ำโนนิของเราเนี่ยก็ดีดีมากนะคะ
อืม หลังจากตัดสินใจเข้ามาสู่โมรินด้าแล้ว ทำธุรกิจแล้วสิ่งที่ได้รับกลับมาหลังจากที่เราร่วมธุรกิจกับทางโมรินด้านี่เราได้รับอะไรกันบ้างคะ
<laughs> ได้รับเยอะมาก อย่างชนิดว่ารายได้ที่ได้เนี่ยนะคะ เราต้องมาดูว่ามาจากไหนนะเนี่ย
ค่ะ
งงมากค่ะ ก็หลังจากที่เราทำไปสองปีเนี่ย เงินล้านต่อเดือนเนี่ยมาให้เห็นนะคะ
อื
เรียกว่าแล้วก็โมรินด้าเนี่ยเราจ่ายเดือนหนึ่งประมาณห้าครั้ง
ม
พอครั้งหนึ่งก็สองสามแสน
อ๋อ
สามสี่แสนอย่างเงี้ยค่ะ
โทษนะคะหลังจากที่เรามาทำธุรกิจตรงนี้ละได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีดีดีเกินคาด
ค่ะ
หลังจากนั้นมานี่เรายังทำงานประจำกันอยู่หรือเปล่าหรือว่า
อ๋อตอนนั้นไม่ได้ทำแล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้ทำแล้วก็คือเรามาลงลุยธุรกิจตรงนี้เต็มที่เลย
ค่ะคือหลังจากที่เรามีโอกาสเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายได้สองปี ก็ตัดสินใจลาออกมาทำเต็มตัว ประกอบประกอบกับตอนนั้นเราก็มีมีลูกเล็กๆด้วยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยตัดสินใจลาออกก่อนนะคะ ทำอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ พี่ชาติชายก็ลาออกมาช่วยกัน
ก็เราออกมา
แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำเต็มเวลา
ก็คือช่วยกันทำ
เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถ
อืม
นะคะ การเจริญเติบโตการเรียนหนังสือของลูกๆเนี่ย เราได้เงินจากธุรกิจเครือข่ายทั้งนั้นเลย
อืมก็ถือว่า
ค่ะเพราะตอนนั้นเราก็ทำงาน เอ่อ เรียกว่าลาออกจากงานทั้งสองคน
อืม
แล้วก็ทำธุรกิจเครือข่ายเต็มเวลา
อื
อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ม
โมรินด้าเขาจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวให้เราค่อนข้างจะมาก
อืม ค่ะ
จนเราไม่สามารถที่จะลางานประจำได้เรื่อยๆในที่สุดก็ต้องตัดสินใจว่าเออเราก็ต้องมาทำ
อ๋อ
ที่โมรินด้าเต็มตัว
อืม
แล้วก็มีเวลาเที่ยวอย่างเต็มใจ
อื
คือทุกอย่างเนี่ย
ม
รายได้ก็ มากพอที่เราจะใช้จ่ายอย่างอย่างมากมายนะฮะ
อ๋อ
ในลักษณะเรียกว่าพอเพียงมากกว่าพอเพียงครับ
เรามีอิสระทั้งเวลาแ
ใช่ค่ะ
เงินและเวลา
ล้วก็รายได้
แล้วก็มีเวลาให้ลูก
ตาม
อื
ค่ะอย่างอย่างคนอื่นๆ
ม
สมมุติว่าเขาจะพาลูกไปเที่ยวเล่นตามสวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องไปวันหยุด
อื
นะวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
เราก็เลือกอย่างตอนลูกปิดเทอมเนี่ยเราก็เลือกเอาวันที่ไม่มีคนไม่ต้องไปเข้าแถวเยอะนะคะเขาสามารถที่จะ เอ่อเล่นเครื่องเล่นได้ตามที่เขาต้องการซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกๆเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานขณะที่เพื่อนๆของเขาคนอื่นทำไม่ได้
อื ม อื
อืมเพราะว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่จะทำงาน
ม ค่ะ
ประจำ
ก็ถือได้ว่าธุรกิจเครือข่าย
อืม
สามารถทำให้เรานี่มีอิสระได้ทั้งเวลาและรายได้อย่างมากๆอืม
ค่ะเลือกเวลาทำงานได้เลือกเวลา สำหรับครอบครัวได้
แล้วทางโมรินด้าเองก็มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนอง
เยี่ยมมากค่ะ
ลูกค้า
อือฮึ
แล้วก็ตอบสนองอ่าตลาด ก็คือการทำงานของเราไม่ได้ยากอย่างที่อย่างที่คิดได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดีดิฉันว่าจุดเด่นนะคะของธุรกิจโมรินด้าเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวสินค้าจริงๆ
ค่ะ
สินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้าที่โดดเด่นแล้วก็ เอิ่มเป็นสินค้าที่ได้รับการวิจัยพัฒนานะคะตลอด สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะคะบริษัทลงทุนไป เอ่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ
อ
สหรัฐในการวิเคราะห์วิจัยตัวสินค้าเนี่ยค่ะ
ืม อืม
เพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับชาวโลก
อืม
นะคะเพราะจริงๆแล้วถ้าเรามีเงินเยอะๆแต่สุขภาพไม่ดีมันก็คงจะไม่
อ่า
ไม่เป็นประโยชน์เลยนะคะ
ถูกถูกต้องเลยค่ะ
อืมไม่เป็นประโยชน์เลย
<laughs> ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินได้
อ่า
อ่าแต่ว่าตรงนี้นะสุขภาพมาก่อนเลย แล้วก็ใช้หลักธรรมชาติใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อ
อืม
ก็จะได้ผลตอบแทนกลับมานะคะ ในรูปของโบนัส
อื
นะคะเราก็สามารถเอาโบนัสที่ได้เนี่ยไปทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการ
ม ค่ะ
อืม
อืมก็อย่างคุณชาติชายนี่ก็นอกจากจะมีเวลาให้กับทางครอบครัวแล้ว มีอิสระในเรื่องการพักผ่อนเต็มที่ แล้วก็ในเรื่องของรายได้ที่เขาเรียกอะไรนะเหนือเหนือขีดจำกัด ไร้ขอบเขต
<laughs>
ไม่ขอ
อ่าใช่ใช่
<laughs> ค่ะอะไรในส่วนของตรงนี้นี่ก็คือเราอยากจะอ่าในในในอนาคตนะคะเราวางแผนที่จะทำอะไร
อือฮึ
เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้บ้างคะเรามีเวลามากขึ้นแล้วเราจะทำอะไรต่อไป
คือคือก็คงจะต้องเอ่อแบ่งปันสิ่งดีๆไปให้ชาวโลกให้มากที่สุด ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะออกไปเอ่อแนะนำแล้วก็ทำธุรกิจโมรินดาในต่างประเทศ
ค่ะ อืมอื
บ้างแล้วนะคะ คือตอนนี้ทีมงานก็มีในอเมริกาเยอะ
ม
ก็เพราะว่าลูกสาว
ค่ะ
อยู่ที่นั่นนะคะ
อื
แล้วเราก็ได้ขยายเข้าไปที่ทั้งเขมร
ม
แล้วก็เวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กำลังทางแถบเอเชียเนี่ยค่ะกำลังวางแผน
อื
แต่โดยเฉพาะในประเทศไทยต้องมาก่อนนะคะ
ม อืม
เพราะว่าคนไทยยังไม่รู้จัก ธุรกิจของเราดีมากพอนะคะ
ค่ะ
บางครั้งคนอาจจะเห็นแค่สินค้าแต่ยังไม่ทราบถึง เอ่อสิ่งอื่นๆซึ่งมีดีอีกเยอะๆนะคะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องอาการบริหารทีมงานนะคะว่าการบริหารยังไงถึงจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายแล้วก็โดยเฉพาะกับโมรินดานะคะจะให้อะไรให้ผลตอบแทนอะไรกับนักธุรกิจที่มาทำธุรกิจที่นี่ได้บ้างนะคะเดี๋ยวพบกันต่อไปในช่วงหน้าค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Joy and Coin Neo Life ไอราระเบิดความแรงธุรกิจ จัดงานเกียรติยศเย้ยวิกฤตม็อบปลุกเครือข่าย ไทยรีมีเฮคปภ.ต่อเวลาอีกหนึ่งปี ผ่อนผันกองทุนประกันความเสี่ยง สคบไฟเขียว Top Up to Rich เข้าระบบ สั่งคุมเข้มหลังรับใบอนุญาต ปุ๋ยบัวทิพย์ผนึก INTV ทุ่มงบตลาด ห้าสิบ ล้าน เปิดรายการรวยทั่วไทย พาแผนปั้นอิชิตันเข้าตลาดหุ้น หวังเซ็งลี้กิจการให้สิงห์รบแทน ศัลยกรรมหน้าอกตลาดใหญ่อันดับต้นๆของไทย เกาะกระแสฮิตธุรกิจความงาม ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
สนับสนุนโดย
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายใน